บวกแก๊งตอรอพิจิตร
เออ
แชมป์ลีกภายในพิจิตรมาแล้ว
บุญเหลือถือท้ายบุญรอดภาค
เนี่ยบุญเหลือถือท้ายใครนะจากอะไรส่วนพันจ่าเอกอรุณทองมีเนี่ยก็ถือท้ายกองทัพเรือ
เที่ยวนี้เนี่ย แววเที่ยวนี้เนี่ยถ้าใครพลาดเนี่ยโอกาสรอบรองชนะเลิศเนี่ยไปเจอพันแสง มีโอกาสไขว้นะครับมีโอกาสไขว้
ขยับออกมาแล้วต้องอย่างนี้มากันแบบไม่เห็นตัวคนเลยคุณตระพลน้ำมาลงน้ำแดงลงน้ำแดงเจ้าแม่มาดูกันต่อครับราชนาวีไทยราชนาวีไทยกับชลบุรีเอาด้วยเจอร่องน้ำแดงจากนารายณ์จากนารายณ์สั่งให้จังหวัดสระบุรีคู่นี้ไม่ดูไม่ได้ด้วยต่างคนต่างมองต่างคนต่างวิ่งต่างคนต่างยิ้มจากนารายณ์จากนารายณ์จากนารายณ์ผ่านแล้วจะแซงหน้าไม่ได้มันจะแม่มาดูกันจะหนีแต่จากนารายณ์วิ่งนะวิ่งนะมาดูกันจะหนีรอดปลอดภัยไหมเอาด้วยมองตาสายตามาดูกันเริ่มจะเหลื่อมล้ำจะเหลื่อมล้ำแต่จากนารายณ์จะคุ้มแล้วจะคุ้มแล้วแต่แซงได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้ดูกันต่อไป150เมตรผ่านไปเหลืออีก350ยังต้องว่ามาดูกันจากชลบุรีราชบุรีไทยจะสู้ได้ไม่ได้เจอกันจากนารายณ์สระบุรีต่อให้ของฉันเด็กเพื่อไปเรือสจจากเมื่อต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเบียดไปต่อไปตาต่อตามองอย่างนี้หัวเรือยังเสมอกัน
เอาเลย พามาหนึ่งคนสองคนเรือยังไม่ขาดออกจากกันมาดูว่าไงแต่มาดูพยายามจะขี่หนีแต่จากนารายณ์ปีไม่เลี้ยงเลยจากนารายณ์ก็ขยับน้ำบานเอาไว้น้ำบานน้ำเป็นไฟยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมแต่มาดูหนีแล้ว
ครับก็ถือว่า ต้องชื่นชมกับเรือคู่นี้สู้กันมา 400 เมตรครับสู้ไม่ไหวก็ต้องถอนไปกันแล้วครับ